อ่ะพี่นุ่นสั่งสองคนไป พี่นุ่นสั่งไป ปล่อย
แล้วไงคิวปึ๊สปึ๊ส
ก็เนี่ยพี่นุ่นต้องดูคิวไผ่อ่ะเออ
พอมันฟันไอ้นี่เสร็จพี่นุ่นปล่อยเลย
เอาใหม่เอาท่าไหนเนี่ย
ปล่อยขวาก่อน ปล่อยขวาปล่อยซ้าย
ขอดูค่ะ
เออ ปึ๊บ
อย่างเงี้ย นุ่นเอานุ่นนี่กัดผ่านแล้ว
ไปไหน จะไปไหน เนี่ยพี่นุ่น
เปล่านะยืนดูเฉยๆไง
ใช่
วิ่งวิ่งกันหมดเลย
คิว
ไอ้ปึ๊ด ไอ้ปึ๊ด
กดปุ่มแล้ว power
ฟังอยู่เร็ว รีบรีบฟังอยู่รีบรีบอยู่ฟังอยู่
อ่าโอเค พี่ไผ่ฟันปึ๊บแล้วเขามารู้ตัวทีว่าเขาโดนยิงโดยไม่รู้ตัว
กำลังคิดใครเขียนจะทำอะไรดีวะ
นี่แค่นิดเดียวเนี่ยเขาเขียน
แค่นี้จริงเหรอ แค่นี้นะ
ไม่ต้องเออ
เงยหน้ามองปึ๊บ
เออ
เนี่ยถ้าต้องเดินมาดู
รุ่นทำได้อยู่แล้ว
ยังไง
ไม่เอาอ่ะ
คิว โอเคครับประมาณนี้ทีนะ
ขออีกทีจ้า
ที่ดูรุนแรงมาก
คิดเขาปล่อยไงนะ
เออเพราะเดี๋ยวติดสะบัด
คัต
พอใจเรียกเบอร์โทรเลยใครเปิดเพลงให้แขก เอาถอดไว้ด้วยอ่าเยี่ยม
โอเค งั้นขั้นต้น
แจง
ของพี่เก่งอ่ะเขาซ้อมแป๊บเดียว
แล้วของของเราของเราคะ
หกเดือนนี่เข้ายิมมาหกเดือน
เพื่อ
เพื่อสิ่งนี้ดูนะ แค่นี้แหละนี่ยกยกหลังเล่นหลังแล้วก็ยืดเล่นหน้าอกเพื่อแค่เนี้ย
เอ่อขอโทษนะฮะเชิญ ยังยังชอบตรงตัวเองอยู่ใช่ไหม
แล้วกันแล้วกำลังต่อยกำลังจะหมดแล้ว หนูล้มไปเลยนะ
อ่ะล้มเลย
มีปีก ใช่ว่าจะสวย จิตใจของเจ้าเนี่ย มันสกปรก ยิ่งกว่าพวกมนุษย์ที่พวกเจ้าเกลียดซะอีก
เป็นอะไรเนี่ย
เกมเกม
ตกใจ
โอเคดีดี
โอเคขอโทษขอโทษ